ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำข้อ สามสิบห้า ลูก ซึ่งบริเวณนี้จะเกี่ยวกับน้ำกระด้าง เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำกระด้างกันก่อน ขอพูดสั้นๆนะครับ น้ำกระด้างคือน้ำที่มีแมกนีเซียมไอออน หรือแคลเซียมไอออน จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าน้ำที่มี เอ็กซ์ สองบวก ซึ่ง เอ็กซ์ สองบวก จะไปตกตะกอนสบู่ หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะลูก ในบ้านเรา แต่ทีนี้ในแหล่งน้ำประเทศไทยลูก ไอ้เจ้า เอ็กซ์ สองบวกนั้นมีมากคือแมกนีเซียม แคลเซียม ครูก็เลยจะพูดแค่แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียม สมัยก่อนลูก คนโบราณก็บริโภคแหล่งน้ำตามธรรมชาติ มันก็จะเกิดน้ำ เอ่อ ซึ่งมีน้ำกระด้างอยู่ในนั้นอยู่แล้ว น้ำกระด้างก็จะไปตกตะกอนในร่างกายเราลูก เกิดนิ่วขึ้นมานะครับ พูดง่ายๆคือแคลเซียมไอออน ไปตกตะกอนกับคาร์บอเนตแบบนี้ลูก ได้แคลเซียมคาร์บอเนต อาจจะเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตก็ได้ลูกนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเกิดนิ่วในร่างกายของเราขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องมีวิธีการกำจัดน้ำกระด้าง สมัยก่อนคิดอะไรไม่ออกลูก ก็ใช้การต้ม ถ้าต้มแก้ไขได้ เราก็เรียกว่าน้ำกระด้างอะไรดีลูก ชั่วคราว แต่ถ้าต้มแก้ไขไม่ได้ เดาได้เลยลูก เรียกว่าน้ำกระด้างถาวร แต่เราจะมาดูกันว่าเพราะอะไรต้มถึงแก้ไขได้ แล้วแก้ไขไม่ได้ลูก จากที่เราเรียนเคมีลูกเราจะรู้ว่ามันจะไม่มีอะไรที่อยู่เป็นไอออนบวกเดียวๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีคู่มันนั่นคือไอออนลบ สำหรับน้ำกระด้างแมกนีเซียมแคลเซียมลูกครูเลือกเขียนแมกนีเซียมแล้วกันนะครับ น้ำกระด้างก็จะมีตัวไหนบ้าง น้ำกระด้าง เอ็ม จี ซี แอล เอ็ม จี เอส โอ สี่ แล้วก็ เอ็ม จี ไฮโดรเจนคาร์บอเนต อันนี้คือที่เราเจอส่วนมากในบ้านเรา พอเป็นแบบนี้ลูก เราก็จะมานึกถึงคาร์บอเนตจำได้ไหมลูกว่าสมมติว่าแคลเซียมคาร์บอเนตลูกเวลาที่โดนความร้อน มันก็จะสลายตัวให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือก็เป็นแคลเซียมออกไซด์แบบนี้ลูก ดังนั้นตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะสลายตัวลูก เวลาให้ความร้อน เกิดเหตุการณ์แบบนี้ลูก ต้ม ครูจะเอาไปทดตรงไหนดีนะลูกนะครับ ครูก็มาเขียนตรงนี้ก่อนนะลูก แมกนีเซียม ไฮโดรเจน คาร์บอเนต ไฮโดรเจน คาร์บอเนต ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ตัวนี้ลูกก็จะไปหาแมกนีเซียม ส่วนตัวนี้มันก็จะมาหากัน ก็จะกลายเป็นแมกนีเซียม แล้วก็คาร์บอเนตสองลบ แล้วก็คาร์บอนิกลูก ซึ่งคาร์บอนิกเนี้ยมันก็จะสลายตัวต่อใช่ไหมลูกที่ครูเคยบอกไว้ ได้แบบนี้ลูก เราก็เลยเอามาเขียนสมการลูก จะกลายเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเป็นก้อนหินบวกด้วยน้ำ แล้วก็ ซี โอ ทู ไอ้เจ้า ซี โอ ทู ก็ลอยหนีไป แปลว่าเหลือแต่น้ำ กลายเป็นว่าในภาชนะของเราลูก ก็จะเป็นแบบนี้ครูขอเขียนรูปนิดนึงนะลูก แมกนีเซียมคาร์บอเนต แล้วก็เป็นน้ำ ส่วนไอ้เจ้านี่ก็คือ ซี โอ ทู ก็ลอยหนีไปแบบนี้ลูก เราก็ได้น้ำอ่อน น้ำอ่อนก็จะเกิดฟองกับสบู่ ส่วนไอ้เจ้าแมกนีเซียมคาร์บอเนตนี่ก็จะถูกเรียกว่าตะกอนลูก แต่มันก็มีชื่อพิเศษของมันนั่นก็เรียกว่าตะกรันลูก จะเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือแคลเซียมคาร์บอเนตก็ได้ เราสามารถสังเกตเหตุการณ์เหล่านี้ได้ลูกนะครับ ครูก็บอกว่าตรงนี้ลูก กระติกน้ำร้อนที่บ้านลูก เราต้มไปก็จะมีจุดๆขาวๆอยู่นี่ลูก ตรงนี้คือตะกรัน เราลองไปเปิดดูนะลูก หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ถามคุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้ลูก ครูว่าผู้ใหญ่ทุกคนเคยลองเปิดดูอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องทำความสะอาด เพียงแต่ว่าน้ำกระด้างทุกวันนี้มันมีน้อยลูก ด้วยระบบประปาเราดีมากๆลูกนะครับ มันก็จะมีน้ำกระด้างเล็กน้อยแต่มีนะลูกนะครับ ดูได้ในกระติกน้ำร้อนที่บ้าน สองตัวบนลูก มันแก้ไขไม่ได้ลูก ก็มันไม่มีคาร์บอเนตลูก มันก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยเรียกมันว่าน้ำกระด้างถาวรลูก ตัวล่างเรียกว่าชั่วคราว ถาวรด้วยความเชื่อว่าเราไม่น่าจะแก้ไขมันได้แล้วลูกนะครับ แต่สุดท้ายเราก็แก้ไขได้ลูกนะครับ ด้วยความที่เรารู้ว่าไอ้เจ้าแมกนีเซียมคาร์บอเนต หรือแคลเซียมคาร์บอเนต ตกตะกอนไงลูก เขาก็จะทำการเติมอะไรก็ได้ที่เป็นคาร์บอเนตลูก เติมสอลอลอสารละลายนะลูกคาร์บอเนต ซึ่งนิยม เติมโซเดียม คาร์บอเนตลูก มาดูสมการกันลูกจะเป็นอย่างไร สมการสลับคู่ธรรมดาลูกนะครับก็จะกลายเป็น แมกนีเซียมคลอไรด์บวกกับโซเดียมคาร์บอเนต เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแคลเซียมบ้างนะลูกแคลเซียมซัลเฟตบวกด้วยโซเดียมคาร์บอเนต แคลเซียม ไฮโดรเจน คาร์บอเนต บวกด้วยโซเดียม คาร์บอเนตครูเขียนประจุเล่นๆลูกไอ้เจ้านี่บวกสอง บวกสอง บวกสองตรงนี้ก็ลบสองลูกลบสอง ตัวที่ครูไม่ได้เขียนก็คือ เขียนให้ดีกว่าลูกนะครับตรงนี้เป็นลบหนึ่งคูณสองแล้วกันลูกบวกหนึ่ง อันนี้ลบสองเลยลูก บวกหนึ่งคูณสองลบหนึ่ง บวกหนึ่งคูณสองลูกสลับคู่กัน ก็จะกลายเป็น แมกนีเซียม คาร์บอเนตลูก ตรงนี้ก็เป็นแคลเซียม คาร์บอเนต แคลเซียม คาร์บอเนต ก็คือก้อนหินนะลูก ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น โซเดียม คลอไรด์ โซเดียม ซัลเฟต แล้วก็เป็น โซเดียมไฮโดรเจน คาร์บอเนต ซึ่ง ตัวแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตก็ตกตะกอนลูก ก็ถือว่าแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นถ้าเติมคาร์บอเนตก็แก้ไขได้ทุกกรณีลูกตัวเนี้ยเขาก็เลยเรียกมันว่าโซดา ซักผ้าลูกถ้าเดาก็คงจะอยู่ในผงซักฟอกอะลูกเพื่อแก้ไขน้ำกระด้าง ครูก็เลยมาเขียนสรุปสั้นๆให้นิดนึงลูกเละเลยลูกนะครับ มีอะไรบ้างลูกมีน้ำอ่อน น้ำ กระด้าง ชั่วคราว น้ำกระด้าง ถาวร ตรงนี้ ใช้คำว่าอะไรดีลูกก่อนต้ม เกิดฟองไหม หลังต้มเอาไปใส่สบู่เกิดฟองไหม แล้วก็ พอเติมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเกิดฟองไหม น้ำอ่อนลูกก่อนต้มเกิดฟองอยู่แล้วน้ำกระด้างชั่วคราวไม่เกิดน้ำกระด้างถาวรไม่เกิด พอเราต้มแก้ไขชั่วคราวได้ลูกถาวรแก้ไม่ได้น้ำอ่อนนี่เกิดอยู่แล้วลูก พอเติมโซดาซักผ้าลูกแก้ไขถาวรได้ชั่วคราวก็แก้ได้น้ำอ่อนก็เกิดอยู่แล้วจะเป็นแบบนี้ ไปดูโจทย์กันครับ ข้อสามสิบห้าก็มีการทดสอบการเกิดฟอง สบู่นะลูก เกิดฟองกับสบู่จากน้ำแหล่งต่างๆนะลูกนะครับ มีการพูดถึงน้ำกลั่น น้ำกลั่นนี่เป็นตัวอ้างอิงลูก นั่นคือน้ำอ่อนก็คือมีฟองเท่ากับห้า ความสูงห้าเซนลูก ครูก็เดาได้เลยว่า C ต้องเป็นน้ำอ่อนลูก A ไม่เกิดฟองลูกจะต้องเป็นน้ำกระด้าง B boy กระด้างลูก แล้วก็ D dog ก็กระด้าง D dog เนี่ยพอไปต้มลูกยังแก้ไม่ได้อีกก็เป็นน้ำกระด้างถาวร ส่วน B boy ลูกเป็นชั่วคราวลูก A พอต้มแก้ไขได้บางส่วนลูกก็คือแก้ไขได้ความสูงมาสามมาลูกตรงนี้เป็นชั่วคราวลูกสามในห้า แล้วก็พอมาเติมโซดาซักผ้าลูกก็แก้ได้อีกสองในห้าตรงนี้เป็นถาวรลูกแสดงว่ามีทั้งชั่วคราวแล้วก็ถาวรปนกัน น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำอ่อน C ครับ น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวเท่านั้น B boy น้ำจากแหล่งใดเป็นน้ำกระด้างถาวรเท่านั้น D dog น้ำจากแหล่งใดเป็นทั้งน้ำกระด้างชั่วคราวและถาวรปนกัน A ครับข้อสามสิบหก ก็มีการทดลองน้ำกลั่นเติมสาร A B C นะครับ C นี่เป็นน้ำอ่อน เพราะว่าเติมน้ำสบู่มีฟองลูกเป็นน้ำอ่อน อันนี้หลังต้มนะลูก สองตัวนี้เป็นน้ำกระด้างลูก ต้มแก้ไขได้ อันนี้เป็นชั่วคราวลูก นี่เป็นถาวรถาวรครูขอเขียนซ้ำอีกนิดนึงนะลูก แคลเซียมคลอไรด์ แคลเซียมซัลเฟต ถ้าจะเขียนทั้งหมดเลยลูก แมกนีเซียมคลอไรด์ แมกนีเซียมซัลเฟต อันนี้คือถาวร แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แมกนีเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต อันนี้เป็นชั่วคราว ถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำอ่อนลูกนะครับ ชั่วคราวแคลเซียมคลอไรด์ผิดลูก แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตถูกลูก แมกนีเซียมก็ได้ แคลเซียมก็ได้ลูกนะครับ ต่อไปลูกตัวที่สองเป็นถาวร ตัวนี้ถูกลูก ตัวนี้ผิดลูก แล้วก็น้ำแอมโมเนียก็ไม่เกี่ยวก็ถือว่าเป็นน้ำอ่อน ตอบข้อสองครับ